สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้ทริปที่เชียงใหม่จะไปดอยอ่างขางนะครับ จริงว่าจะออก6 โมงแหละ แต่เผอิญว่าติดธุระนู่นนี่นิดหน่อยธุระส่วนตัว เลยออกมานั่นน่ะ 7:30 <laughs> ไม่รู้จะไปถึงนู่นกี่โมงถามคนพื้นที่ถามคนที่โรงแรมก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะมีแน่ๆไป3กลับ3 ชั่วโมงแล้วก็เห็น ได้ข่าวว่าเป็นทางปราบเซียน ผมจะขึ้นทางชัยปราการ ลองดูว่าต่อไปหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลย ครับผม แวะปั๊มก่อนเติมมันด้วยปตท.แม่ริมมั้ง ใช่ปตท.แม่ริม เอาแก๊สโซฮอล์95เต็มถังครับครับผม อันนี้ปตท.แม่ริมใช่ไหมครับ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อันนี้แยกแม่ริมมั้ง ใช่แหละแยกแม่ริม อันนี้เลี้ยวซ้ายไปปายแม่ฮ่องสอน เฮ้ย สูงมาก โอ้ โหสูงมากอ่ะเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวแยกข้างหน้า เชียงดาว โอ้โอ้อยู่เลนนี้ดีกว่า โหสูงมากอ่ะ ตอนนี้อยู่แยกเมืองงายแล้วนะ จริงๆเลี้ยวซ้ายมันก็ไป อ่างขางได้แต่ว่าไม่ไปขึ้นทางบ้านอรุโณทัย ตรงไปก็ไปทาง ชัยปราการก็ไปได้เหมือนกัน แต่ที่ทางชัยปราการทางมันจะค่อนข้างน่ากลัวอยากลองไปทางชัยปราการดูโอเค โอ้ภูเขาทั้งนั้นเลย โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ถึงอ่างขางทางยังขนาดนี้ แล้วไปถึงขึ้นอ่างขางขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห ท้อเลยอ่ะ นี่ก็100 กว่าโลแล้วอ่ะ109 โลแล้วอ่ะจากตัวเมืองเชียงใหม่มาถึงเนี่ย นี่ไงฮิโนกิแลนด์ ซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นเลยน่ะ อันนี้ถึงสามแยกที่จะไปอ่างขางแล้วเลี้ยวซ้าย ทางแยกดอยอ่างขาง25 กิโล จัดไป โอ้ถนนโอ้ย โอ้ย มือถือจะหล่นไหมเนี่ย <laughs> อ่างขาง ดอยอ่างขาง 20 กิโล โอ้ สวยอ่ะ โอ้ ขึ้นแล้วนะครับ โอ้ขึ้นยาวๆเลย มีป้ายเตือนแบบนี้ตลอดทางเลยทางลาดชันผู้ขับขี่ไม่ชำนาญ โอ้โหกลิ่นเบรกลืมมาเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยกลิ่นคลัตช์ไหม้นี่หว่า รถเราปะวะเนี่ย หอมกลิ่นน้ำมันเบรกหอมกลิ่นเบรกไหม้สุดยอดอ่ะ โค้งพับนะครับ กลิ่นลุ่มเลยอ่ะตะเกีย นี่น่าจะของจริง หรือเปล่า ไอเราขึ้นไม่ไหลไอตอนรถสวนตอนที่เข้าโค้งเนี่ยน่ากลัว นี่ดูอเวนซ่า โอ้โห ยาวๆท่าน ถ้ามีธงแดงต้องสังเกตนะน่าจะเป็นโค้งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ โอ้โห อู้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 โอ้โห หมดรถเขาขึ้นไม่ไหวไงไม่รู้อะ เย็นเย็นมากเลย <laughs> เย็นมากอ่ะ โอ้ โห อ่างขางเลี้ยวขวา โหทางลงคดเขาคดเคี้ยวระยะทาง6 กิโล อย่างตรงนะถ้าลงตรงนั้นไม่อยากเอาไม่อยากจะลงอ่ะ โหไม่มีคนเลยเว้ย ไม่ได้มันอ่ะ ขึ้นไม่ได้มันอ่ะ ถ้าทางตะกี้แหละมั้ง จุดจอดรถตะกี้แหละ น่าจะตะกี้แหละ ย้อนกลับ เอ้าคันนั้นทำไมเขาไปนั้น มีทางนึงเขาขึ้นไปอีก โอ้โหแล้วมีเจ้าหน้าที่ตรงไหนให้ถามมั้งวะ ก็เมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่ทหารแล้วเขาบอกว่าต้องเข้าไปอีกไม่ใช่ตรงนี้ แต่ใน Google Map ก็ไม่บอกนะ ว่าข้างในมีต่อเขาบอกว่าตรงนี้คือดอยอ่างขาง ปะไปต่อ เมื่อกี้เห็นรถขับเข้าไปหลายรอบหลายคันแล้ว นี่ไงอ่างขาง5 กิโล สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อะไรอ่ะ ค่าบำรุงสถานที่คนละ50 บาท ค่ารถคนละ50 บาท ถ้าคนชอบดอกไม้นี่น่าจะชอบเหมือนกันนะเนี่ย กุหลาบทั้งนั้นเลย ก็เลยกุหลาบพันปีวะ สวนบอนไซ เดี๋ยวจะกลับ Chiangmai นะครับผม ก็จริงๆดอยอ่างขางที่ถามเจ้าหน้าที่ดูก็มีแค่จุดนั้นแหละที่ เป็นจุด ดูดอกไม้สวน80แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเดินทางกลับ ตัวเมือง Chiangmai นะครับผม ก็มีพี่ เขาแนะนำว่ากลับทางเชียงดาวบ้านอรุโณทัย ก็จะอ้อมหน่อยแต่ว่าทางจะไม่ค่อยลาดชันเหมือนฝั่งชัยปราการนะครับผม เดี๋ยวอาจจะ แวะเชียงดาว แวะทานข้าวสักหน่อยก่อนเข้าตัว Chiangmai ถามเขาดีกว่า ถามนิดนึงครับ จะกลับ Chiangmai ลงทางไหนดีกว่าทาง
พี่ขึ้นมาฝั่งไหน
ฮะ
พี่ขึ้นมาฝั่งไหน
ผมขึ้นมาทางชัยปราการแต่ดูแล้วทางมันชันน่ากลัวมาก
ฝั่งนี้มันง่ายกว่า
ทางนี้ง่ายกว่าใช่ไหม
แต่มันจะอ้อมหน่อยพี่
อ้อมไกลไหมอะไม่ไกลใช่ไหม ก็คือลงไปเจออำเภอเชียงดาวใช่ไหม
ใช่ครับจะเจอเชียงดาว
อ๋อก็ไป ตามทาง
ครับลงง่ายกว่ามากเลยครับพี่
ใช่เพราะผมขึ้นมาลงไปแหกแน่
ใช่ใช่ทางจะลำบาก
ใช่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ลงเชียงดาวดีกว่า โอ้โห คงอันตราย โอ้ โหลง ยาวๆอ่ะ ซากุระเลย อุ้ยตรงนั้นก็มี โหแต่ทางลงเขาอ่ะ ซากุระหรือพญาเสือโคร่งเนี่ย โห เฮ้ยยังมีอยู่อ่ะ โอ้ เป็นอุโมงค์เลย ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย โอ้มันพื้นที่มันไม่น่าถ่ายอ่ะ <laughs> โอ้สภาพถนนมันไม่น่าถ่ายเลยอ่ะ จุดชมวิวผาแดงอู้ อู้ โอ้ จุดชมวิวผาแดง เหมือนซากุระเนาะ ยังเห็นอยู่อีกอะ แต่ดอกอาจจะแบบ ร่วงโรยไปละ เมื่อกี้ขี่มาตามทางก็โหเริ่ม ก็ยังมีอยู่อะ ไปต่อดีกว่า ข้างหน้าน่าจะมีอีกมั้งน่ะ นี่ยังมีอยู่นะเนี่ย โอ้ทางเริ่มไม่ค่อยดีละ เอ้าไอ้หนู เฮ้ยเหมือน ทำไมชื่อมันจีนๆวะ พวกจีนยูนานปะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยบ้านทรงอย่างเงี้ย นั่นไงเจออีกแล้ว นะ นี่ไง ไหนบอก ทางนี้ง่ายไง โอ้โหตะกี้จะคว่ำเอา ดูดิเป็นกรวดอย่างเงี้ยตลอดทางอ่ะ โอ้โห เนี่ยลื่นกรวดด้วยเนี่ย กรวดลอยด้วยอ่ะโอ้โห นี่ปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่มั้ง แต่เนี่ยน่าใช่ นี่ไง